สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาทำเมนูสุกี้ทะเลแห้งนะคะ เริ่มจากตั้งกระทะก่อนเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่กระเทียมค่ะ อันนี้ดูสูตรมาแล้วนะคะ วันนี้ดูสูตรมาเรียบร้อยแล้ว ใส่กระเทียม เจียวให้มันสุกนิดนึงก่อนค่ะ เทียม โอ้ย ปลาหมึก ที่เตรียมไว้นะคะ มีปลาหมึก เทใส่ลงไปเลยค่ะปลาหมึก สั้นไปค่ะ เปลี่ยนกระทะใหม่ อุ้ยเฮียแม่เอา น้ำก็ฉอกหกไปอีก น้ำเยอะไปเลยทีนี้ ใส่หอยลงไปค่ะ ขอไปเททิ้ง มันเยอะจัง โอ้ย น้ำมันหกลงไป เดี๋ยวมันจะไม่กล่อม ขอนอกตำรานิดนึงละกัน น้ำมันลงไปนิดนึง ลงไป ช่วยกันผัดนิดนึง หอยลงไป เพิ่มสีสันหน่อยค่ะ หอย พอ ส่วนที่เป็นของสดมันเข้ากันแล้ว ที่ดูมาก็ให้ใส่ผักค่ะ ใส่ผักลงไปผัด พอผักเริ่มสลบแล้ว ให้ใส่ไข่ค่ะ อ๋อ น้ำเยอะจัง ปิดน้ำปิดน้ำ ทำไมน้ำเยอะจังเลย น้ำปลาหมึกออกมาเยอะแยะเลยอะ มานิดนึงมานิดนึงไข่ไม่สุก ตอนที่อ่านมามันก็ เหมือนจะเข้าใจง่ายๆนะคะ แต่พอมาทำจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ใส่ไข่ค่ะ เรามาดูว่าเสร็จแล้วหน้าตามันจะทานได้ไหม
แม่ไม่ร้อนเหรอ
นิดหน่อย
อุ้ยอุ้ยหนีบแขน
นี่ใส่ไข่ไปแล้วนะคะเริ่มผัดให้มันเข้ากันพอมันเข้ากันเสร็จแล้วก็ให้ใส่วุ้นเส้นค่ะ เส้น
แม่ทำเมนูอะไรอยู่อะคะแม่
สุกี้แห้งทะเล
อะไรนะ
สุกี้แห้งทะเล
สุกี้แห้งทะเลเหรอ
แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรส
ไข่แข็งเป๊กเลย
ฝาเขียวหน่อย ตาลนิดนึงค่ะ
ปิดประตูไว้อูปิดประตูไว้ไอร้อนออกมาเลยลูก
ครับครับครับหนูปิด
พอเริ่มงวดเริ่มสลบหมดแล้วก็ให้ใส่ น้ำจิ้ม ของสุกี้ค่ะ ใส่หมดแล้วกัน ถาดมันใหญ่ เริ่มคนเข้ากันแล้วลองชิมนิดนึง ได้น้ำจิ้มสุกี้เข้าไป ใช้ได้ค่ะ ไม่ใช้ได้แล้วเติมอีกนิดนึง ให้มันอันนี้หน่อย เข้มข้นเข้มข้นค่ะ เข้มข้นเข้มข้น ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวใส่ถาดไปเลยค่ะเป็นสุกี้ถาดเพราะว่า ทานกันหลายคน ตายค่ะ ถาด หกนะ อย่าเพิ่งคว่ำนะถาด เสร็จแล้วค่ะสุกี้ถาด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ